สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ มีเพลงฝนรินในเมืองหลวงนะครับ กับบรรยากาศฝนตกนะครับ ก็ เกี่ยวกับชีวิต เด็กต่างจังหวัดเข้ามาหางานในเมืองหลวงนะครับ ลองฟังดู
ฝนตกรินรินหอมกลิ่นดินถูกไอฝน จากบ้านนามาโดนสิเป็นจังใดหนอป่านนี้ ฝนย้อยลงมาท้องไร่ท้องนาหญ้าเขียวขจีหน่อไม้ไผ่ผักติ้วกุจีฮอดมือนี้ไผสิสนใจ หน่อแนวอีสานมาหางานในเมืองหลวง เสี่ยงโชคเดินตามดวงเมืองแมงระงำทิ่มตามแสงไฟ บางก็โชคดี มีงานทำได้เงินกลับไป บางคนสู้จนแพ้พ่ายเมื่อบ่ได้อยู่ไม่มีหวัง คือภาพที่เห็น จากพี่น้องบ้านเฮา เหมือนหนังขายยาเรื่องเศร้า ใจภาพเก่าซ้ำเดิมอีกครั้ง ค่อยก็หนึ่งคนที่ติดวังวนเหมือนปลาลงวัง คิดฮอดบ้านเฮาวังวังทุกยามฝนหลังรินในเมืองหลวง ฝนตกรินรินหอมหินหินอยู่ในหัว คือกลิ่นขี้ควายขี้วัวกลิ่นดอกสะแบง แบ่งบานเป็นพวง ส่งสายตาเงา ผ่านม่านฝนโค้งฟ้าเมืองหลวง ฝากใจกลับไปถามทวงคิดฮอดคอยบ่ อีพ่ออีแม่